ขัดเข้ากามเอา เอาเลย แบงค์เอาเข้ากามสักทีแต่เออแหมมสักทีเมื่อกี้น่าจัดลงไป เอาเลยเอาสิแบงค์ แบงค์เอากันซัดหน้าดิ เอาเลยเข้าหน้าที่แบงค์เขา มึงใหญ่เข้าหน้ามึงอ่ะเอาเข้าหน้าที่แบงค์เข้าหน้าเลยอย่าแหมเข้าหน้าแบงค์อีก มันนี่ขัดเข้าหน้าเดียวแบงค์เอาเข้าหน้าแบงค์เอาเลยแบงค์เอาเลยศอกเลย ศอกเลยแบงค์ศอกเลยเอาเลยแบงค์เอาเลยแบงค์ เอาเลย แบงค์เอา ศอก ศอกสักดอกดิ เอาเลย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  เอาเลยเอาเลย เอา เข้าไปเข้าไป เข้าไป เข้าเลย